สวัสดีค่ะ แม่ดานะคะ แม่ดาเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ระยะ 3 ค่ะ ผ่านการให้คีโมมาแล้ว 34 ครั้ง ฉายแสงอีก 35 ครั้ง ทุกคนกลัวการให้คีโมนะคะ กลัวคำว่ามะเร็ง แม่ดาก็กลัว แต่เมื่อเป็นแล้วก็ต้องสู้นะคะ คนที่ทุกข์กว่าเราก็คือคนที่อยู่รอบข้างตัวเรา เขาก็ไม่อยากให้เราเจ็บ ไม่อยากให้เราปวด ไม่อยากให้คนที่บ้านเป็นแบบนี้ หนึ่ง ค่ารักษา สอง ความเจ็บ ความทรมาน ทุกคนเป็นทุกข์ค่ะ แต่เราต้องผ่านให้ได้นะคะ จนแม่ดาก็รักษาทุกคนหวังดี เอายานู้นมาให้ เอายานี้มาให้ เอาอาหารเสริมมาให้ ทุกอย่างแม่ดาลองมาหมดแล้วค่ะ แต่ตัวเราเท่านั้นที่จะรู้ว่าสิ่งไหนดี ตัวเราจะรู้ว่าสิ่งไหนที่ดีกับตัวเรานะคะ จนแม่ดามาเจอ BS ค่ะ มีพลังนะคะ กินแล้วเนี่ยดีค่ะ รู้สึกดีเลย รู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้น ท้องที่บวมนะคะ ทานไปได้แค่ขวดเดียว ท้องยุบ ธรรมดาชุดนี้ใส่ไม่ได้นะคะ วันนี้ใส่ได้แล้ว อยากสวย ใส่ได้แล้วค่ะ แม่ดาพูด เพื่อนๆ อาจจะนึกไม่ออก แต่ผู้ป่วย หรือท่านที่ยังไม่ป่วยก็ดูแลตัวเองนะคะ ลองมาทานดูนะคะ เราลองมารีเซ็ตตัวเองใหม่ไหม เราลองสร้างภูมิคุ้มกันใหม่ไหมคะ ลองเพื่อตัวเราเองนะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆ นะคะ ต้องลองค่ะ